ครับวันนี้ก็มา แบ่งปันนะครับ ในเนื่องโอกาสวันเกิดของผมนะครับ อายุครบ 38 ปีก็เลยได้มีโอกาสมา พานช่ามาด้วยเอามาแบ่งปันของให้กับพี่ๆนะครับ แล้วก็รู้สึกดีนะครับแล้วรู้สึกแบบว่าประทับใจนะครับ เห็นน้องๆทุกคนแล้วก็มีรอยยิ้มนะครับ การแบ่งปันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะครับก็เรียนเชิญทุกคนนะครับ ถ้าเกิดอยากจะทำบุญ อยากจะบริจาคอยากจะทำอะไรก็แล้วแต่ที่นี่เป็นสถานที่ที่หนึ่งที่แนะนำนะครับ แนะนำแล้วก็มาแบ่งปันให้น้องๆกันเยอะๆนะครับ
มูลนิธิเด็กอ่อนในสลัม เพาะพันธุ์กิ่งชำกิ่งต้น
ปลูกรักที่ครอบครัวก่อน
เพื่อสร้างโลกนี้ให้งดงาม